สวัสดีครับ ผมชื่อนายพิพัฒน์ กับทอง อยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่หกทับหนึ่งเลขที่สิบเก้ากำลังศึกษาอยู่ที่โรงเรียนตลิ่งชันวิทยา ภาคเรียนที่สองปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า วันนี้ผมจะมาสอนเรื่องการหาค่าอนุพันธ์ของฟังก์ชัน สำหรับการหาค่าอนุพันธ์นะครับ มีอยู่สองขั้นตอนนะครับ หนึ่งคือสัมประสิทธิ์คูณด้วยเลขชี้กำลังนะครับ สองเลขชี้กำลังลบหนึ่งนะครับ เราจะมาดูข้อที่หนึ่ง หาอนุพันธ์ของฟังก์ชันนี้นะครับ เลขสัมประสิทธิ์ตรงนี้ครับ ถึงจะไม่เห็นนะครับ แต่มันเป็นหนึ่งนะครับ ก็เอา หนึ่งนะครับ ไปคูณกับห้านะครับ มันจะได้เป็น ห้า x กำลังสี่นะครับ ลบด้วย แปด x ตรงนี้ไม่มี x นะครับ มันเลย หาไม่ได้ครับ มันก็จะเหลือแค่นี้ แล้วข้อนี้นะครับ สองคูณสี่นะครับ ได้แปด เลขชี้กำลังลบหนึ่งนะครับ เหลือสามนะครับ ลบ เก้า x กำลังสอง บวก สิบ x คูณเลขชี้กำลังนะครับ ลบ สิบ x หายไปนะครับ เพราะมันไม่มีเลขชี้กำลังแล้ว เรามาดูข้อสามนะครับ ข้อสามนี่จะเป็น กรณีที่ กำลังเป็นลบนะครับ เราก็จะได้ ลบสามคูณด้วยลบสามนะครับ จะได้จะกลายเป็นเก้านะครับ เก้า x กำลังลบ ลบสี่นะครับ ทำตาม ขั้นตอนที่มีให้เลยนะครับ สี่คูณ ลบสองนะครับ จะได้ ลบ แปด x กำลังลบสามนะครับ ใส่วงเล็บให้เขาหน่อย นี่นะครับ เรามาดูโจทย์ข้อสี่กันดีกว่ากันดีกว่าครับ ข้อนี้นะครับ จะพิเศษหน่อยนะครับ พอโจทย์กำหนดให้หาค่า f ของลบสองนะครับ แล้วก็ทำการหาค่าอนุพันธ์ของ ฟังก์ชันนี้ก่อนนะครับ สี่คูณหกนะครับ ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่ x กำลังห้านะครับ บวก สิบหก x ลบ ยี่สิบ แล้วเราก็ทำการเอาโจทย์นี้นะครับ ลบสอง เท่ากับ x ทุกตัวนะครับแทนที่ด้วยลบสองนะครับจะกลายเป็น ยี่สิบสี่คูณด้วยลบสองยกกำลัง ห้านะครับ บวก สิบหก x สิบหกคูณด้วยลบสองนะครับ ลบยี่สิบ ก็จะได้ ก็จะได้เป็น ยี่สิบสี่คูณด้วย ลบสองนะครับยกกำลังเลขคี่นะครับจะกลายเป็นลบเหมือนเดิมนะครับลบ สามสิบสองนะครับบวกด้วย หก ลบ สามสิบสองนะครับ ลบยี่สิบนะครับ ตัวเลขเหมือนกันนะครับเอาไปรวมกันได้ก่อนเลยก็ได้ครับ แต่ว่าบวกไปเลยดีกว่าเอ้ยคูณไปเลยดีกว่าครับขอโทษครับ คูณกันก็ได้ลบ เอายี่สิบสี่นะครับ คูณด้วยสามสิบสองนะครับ สี่แปดสองสองสี่ สอง สามสองหกเจ็ด จะได้ ลบเจ็ดร้อยหกสิบแปด บวก ลบสามสิบสอง ลบยี่สิบ ข้อนี้ครับคำตอบคือ f ของลบสองนะครับ จะเท่ากับ ลบแปดร้อยยี่สิบนะครับ ถ้าข้อมูลผิดพลาดประการใดนะครับ ก็ ขออภัยมาณที่นี้ด้วยครับขอบคุณครับ